สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็มีคนเข้ามาถามกันเยอะเหมือนกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสกรูจากคราวที่แล้วที่เราคุยกันไปเรื่องเกี่ยวกับว่าการคิดจำนวนสกรูเนี่ย ครั้งนี้ ใช้ยังไงถึงจะเหมาะสมรู้ได้ยังไงคือควรจะใช้ตัวสั้นหรือตัวยาว คลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะมีตัว 48 มิลกับตัว 16 มิลซึ่งในงานหลังคาของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ แต่ทีเนี้ยเราจะพูดถึงหน้าที่ของมัน เราจะไม่ใช้แค่เฉพาะหลังคาอย่างเดียวนะครับ จะมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของงานผนังด้วย ตัว 48 มิลนะครับ เราจะใช้กับงานแผ่นหลังคา ซึ่งเราจะยิงตรงสันหลังคานะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้กับงานผนังได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเลยอ่ะคือเราจะต้องยิงตรงสันลอน เพราะว่าตัว 48 มิลจะมีความยาว พอใช้เนี่ยมันจะทำให้ตัวน้ำครับไม่รั่วซึมเข้าไป ทีนี้ตัว 16 มิลใช้ยังไง 16 มิลเนี่ยเราจะใช้กับตัวที่เป็นงานผนังซะส่วนใหญ่ เราจะยิงตรงท้องลอนนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยคือจะไหลลงอย่างเดียว ไม่ไปออยู่ที่อยู่ข้างใต้ อย่างเช่น ถ้าตามหน้าที่อ่ะผมก็บอกเลยนะว่าตัว 48 มิลเนี่ยเราต้องยิงตรงสันลอนเป็นหลัก แต่ใช้กับผนังได้ไหม ใช้กับผนังก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อแต่ตัว 48 มิลไป เราก็ใช้ตัว 48 มิลเนี่ยแหละครับ ยิงเข้าไปตรงสันลอนได้เหมือนกัน ก็จะ ทำให้งานนะครับ สามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยดี แล้วก็ช่างก็จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าคือใช้หลักๆคือใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าจะให้ตามหน้าที่กันเลยก็คือตัว 16 มิลก็คือผนังแล้วก็ท้องลอน แล้วก็ตัว 48 มิลนะครับ ก็คือหลังคาแล้วก็ตัวสันลอนครับ มีข้อสงสัยยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ถามกันเยอะๆนะครับ เราจะได้ทำคลิปต่อๆ